สมาชิกที่ถามกับผมมีด่างมีอะไรไหมนะฮะไม่มีครับ ของผมไทยแท้ทุกตัวฮะ นะครับ ไม่เล่นด่างไม่เล่นเผือกไม่เล่นสีฮะ นะครับ ของผมมีอีเห็นข้างลายสายใต้อยู่แค่3ตัวนอกนั้นสายเหนือหมดเลยนะครับอุ้ยมะลิ มะลินี่ไก่เต็มทนละ อุ้ยน้ำออกแล้วนี่ไอ้จิ๋มบวมแล้ว นะครับจวนคลอดแล้วผมมีแต่ไทยแท้ฮะ ผมไม่มีผสมกับสายอื่นฮะ เหนือสายเหนือก็คือเหนือใต้ก็คือใต้ฮะผมไม่ได้ผสมสายอื่นเลย นะครับมะลิ นี่สายเหนือฮะ สายใต้ผมมีแค่หยอง รจนาแล้วก็ไข่ตุ๋น นะครับสายใต้มีแค่3ตัวนอกนั้นสายเหนือหมดเลย นะครับ แล้วก็เป็นไทยแท้ด้วยนะฮะ เน้นไทยแท้อย่างเดียวสี standard เลยฮะ นะครับผมไม่เอาที่อื่นมาสุมาตรงสุมาตาไม่ต้องมาคุยกับผมไม่มี นะครับไม่มีผมมีแต่ไทยแท้อ่ะเดี๋ยวให้ดู ดูท้องมะลิ นะครับเมื่อไหร่จะคลอดสักทีลูกจะสร้างบ้านในท้องหรือไง นะครับ ดูท้อง คลอดจนได้อะ